สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะ มีตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับ มาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกัน ตัวเลขแนวทางความฝันนะครับของฝนพารวยนะครับ ฝันอีกแล้วท่านผู้ชม ฝันอีกแล้วนะครับนำมาฝากมาตอนท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะ พูดคุยถึง ความฝันนะครับก็จะได้มา อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่า ตัวเลขแนวทาง ความฝันนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับมานำเสนอเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชม มักกะค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับเอาแนวทาง ความฝันนะครับมาเล่า ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันซื่อๆนะครับเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอาคักๆนะครับ แนวทางนะครับมีเข้ามีหลุด นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับเนาะ ก็คือ ฝนพารวยฝันดีอีกแล้วนะครับฝนพารวยฝันดีอีกแล้ว นะครับ ฝันเห็น พญานกนะครับตัวบักใหญ่ หนึ่งนะครับลอยบินมาหาฝนพารวยนะครับพญานก ใหญ่ว่านกตัวนี้นกอิหยังก็มาใหญ่โตขาวงามเป็นนกสีขาวว่าซั่นดอก ลอยมา หาฝนพารวยนะครับลอยมาหาฝนพารวย ลอยมาลอยมานะครับเนาะแต่ว่าหั้ง ไอ้ ขานะครับเนาะขานกก็เขาเอิ้นว่า จะ คาบว่าซั่นเถาะคาบบ้องไม้ไผ่มานะครับ แบบว่าเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะจับบ้องไม้ไผ่ว่าซั่นเถาะ อั่นเขาเอิ้นว่าขาเนาะจับบ้องไม้ไผ่ บิน ลอยมาหาฝนพารวยนกขาวตัวบักใหญ่ ฝนพารวยก็เหลียวเบิ่งเอ้ามันแม่นอิหยังล่ะซั้นดอกนะครับในความฝัน มาแล้วอยู่ซื่อก็มาปล่อยบ้องไม้ไผ่ลงมาฝนพารวยเลยเอามือรับเอาซั้นดอกเอามือรับเอาบ้องไม้ไผ่ตกลงมาใส่มือฝนพารวย นะครับบ้องไม้ไผ่ตกลงมาใส่มือฝนพารวย ฝนพารวยเลยเปิดเบิ่งนะครับเปิดเบิ่งก็เห็นตัวเลขนะครับเห็นตัวเลขนะครับเป็นแบบว่าเป็นคือจั่งเกี้ย อั่นกระดาษหรือเกี้ยอิหยังนะครับเป็นแบบว่า เป็นแบบโบราณโบราณไหมครับเป็นแบบว่าเกี้ยไม้หรือเกี้ยอิหยังนะครับคือจั่งเกี้ย แบบจั่งใดล่ะฝนพารวยก็อธิบายบ่ถูกคือแบบว่า อั่นกุนกล้วยกล้วยแหมครับเป็นคือจั่งอั่นกาบกล้วยเป็นเกี้ยแบบกาบกล้วยแต่ว่าหั้น เห็นตัวเลขคักเห็นตัวเลขแน่นะครับแดงจึ้งครึ่งอยู่นะครับ ตัวเลขสามตัวนั่นก็คือเจ็ดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ ห้าศูนย์นะครับแปดหกแล้วก็แปดเก้านะครับตัวเลขสามตัวก็คือเจ็ดแปดเจ็ดนะครับเลขสองตัวก็คือห้าศูนย์นะครับแปดหก แล้วก็แปดเก้านะครับอยู่เกียร์แบบว่าที่แบบว่าเป็นกระบอกไม้ไผ่เนาะ กระบอกไม้ไผ่ผมฝนพัดลอยดึงออกมาว่าซั่นเถาะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เป็นเกียร์คือจั่งอั่นเกียร์อันนี้ล่ะเกียร์บักพร้าวเกียร์อั่นกล้วยเรานี่เกียร์กาบกล้วยเรานี่ล่ะ ออกมาฝนพอได้ก็เปิดเบิ่งแม่นบ่เปิดเบิ่งแบบเป็นม้วนๆเปิดเบิ่งเป็นแบบโบราณโบราณนะครับก็เห็นตัวเลข ก็เลยเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับหวังว่า สิเป็นประโยชน์ว่าซั่นเถาะคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับก็บ่ได้ฝันหลายนะครับฝันแบบง่ายๆนะครับว่าฝันเห็นนกเนาะ นกอิหยังมาตัวขาวงามคักงามแน่ตัวสีขาวบิน ลอยมาหาฝนพารวยเนาะลอยมาแล้วแล้ว มือเพิ่นน่ะเล็บเพิ่นน่ะนิ้วอันนี้เพิ่นน่ะ ก็ คาบ กระบอกไม้ไผ่แม่นบ่ลอยบินมาหาฝนพารวยแล้วก็มาปล่อยวืบลงมาฝนพารวยก็เอามือรองรับเอา นะครับปล่อยก็ตกลงมาเนาะทางเทิงฟ้าฝนพารวยก็เอามือรองรับเอา รองรับเอาก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ก็เปิดกระบอกไม้ไผ่เบิ่งก็นี่ล่ะมีม้วนเป็นเกี้ยกระดาษนี่แหละครับเป็นเกี้ยแบบโบราณโบราณนี่แหละครับก็มีตัวเลขนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับแปดหกแล้วก็แปดเก้า นี่แหละครับ ก็เอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน สิได้มีโชคมีลาภนำกันกับฝนพารวยว่าเถาะก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาคักๆว่าซั่นเถาะก่อนสิเอาไปลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนเราก็ มันก็ต้องใช้งบประมาณในการลงทุนนะครับเนาะบางคนก็ มีงบน้อยบางคนก็มีงบหลายนะครับบ่บ่บ่คือกันนะครับเราก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งคักๆก่อนเราสิเอาไปลงทุนว่าซั่นเถาะเสียดายนะครับเนาะคันมันบ่ออกมามันก็ ก็สิเสียดายนะครับคันมันออกมาก็ดีไปนะครับอันนี้ก็คือความฝันเอามาเล่าสู่ฟัง คันถามว่าฝนพารวยเนี่ยมักบ่นะครับก็มักอยู่นะครับก็ยังว่าเจ้าของฝันนะครับ ความฝันเจ้าของก็มักนะครับนอกจากเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแต่ว่าก็ย้านท่านผู้ชมเสียเงินเสียทองว่าซั่นเถาะเราก็พิจารณาเบิ่งคักๆนะครับมักนำฝนพารวยแล้วเราจั่งลงทุนว่าซั่นเถาะเพราะว่ามันก็ย้านมัน มันบ่ออกว่าซั่นเถาะย้านมันบ่ออกเนาะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับคันมันออกมันก็ดีใจ นะครับมันก็ดีใจผู้ใดก็ดีใจนะครับคันมันเข้าคักๆนะครับฝนพารวยก็ภาวนาว่าอยากให้มันเข้านะครับอยากให้มันเข้าอยากจะถูกเลขคือกัน ว่าซั่นเถาะก็เลยเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่าน นะครับก็อย่าลืมนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดนะครับห้าศูนย์นะครับแปดหก แล้วก็แปดเก้า นะครับเนาะใส่วิจารณญาณเอาคักๆเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับร่ำๆรวยๆนำกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับรวยๆรวยๆเด้อ